สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ อ่ะ คาดเข็มขัดแน่นะครับ ตอนนี้ สวัสดี FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม กะเอามันคือเอียงแนวนี้ โอ้ยตะนายเอาจับเอา คือโบ้ยหน้าใสโพดสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวพี่น้องมันก็ใสโพดอ่ะโพดว่าเป็นความจริงแนวนี่คือแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมจอดรถด้วยเลยรถบ่ได้ติดครับ หา location ถ่ายซื่อๆนี่แหละก่อนสิไปเฮ็ดงานกาพี่น้อง FC เมื่อวาน ผู้ใดได้ฟังในช่วงของที่บอสนะครับบอสต้องใส่ตัว S พร้อม ให้สมศักดิ์ศรีบอสโจเพิ่นได้ไลฟ์สดนะครับ ในส่วนของหลาย ๆ ประเด็น ที่ FC ส่วนใหญ่คาใจอยู่ สงสัยอยู่ แล้วก็บางคนบางท่านก็อาจสิคิดไปต่าง ๆ นานาซึ่งผมเข้าใจนะครับบ่แม่นว่าผมกินบอสเข้าไปหรือว่าบ่แม่นว่าผมมาเว้าแทนเพิ่นนะครับ ที่ผมเว้าอยู่เนี่ย ก็คือผมในฐานะ FC พี่น้องผมเป็น FC เลาในเมื่อเป็น FC เพิ่นผมกะพิจารณาแล้วก็ติดตามคือกันกับพี่น้องนี่แหละทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเพิ่นเกี่ยวกับวงเพิ่นนะครับ ตามที่พี่น้องได้เห็นได้ทราบ ซึ่งสิบ่ไปเจาะลึกอิหยังมากมายขนาดนั้น บางเทื่อเฮาก็อาจสิอยากรู้คือกันกับพี่น้องหลายคนหลายท่านคิดไปเลยเถิดนะครับ บางเทื่อเนี่ย แล้วก็การที่เพิ่นบอสเพิ่นตอบคำถามสำหรับเมื่อวานนี้ คนเบิ่งอยู่ประมาณ 20,000 กว่าคนนะครับ ในช่วงที่ระหว่างไลฟ์สดเนี่ย แน่นอนครับ ตอบคำถามไม่ได้ทุกเรื่องนะครับก็มีอยู่สองประเด็นใหญ่ๆสองประเด็นใหญ่ๆประเด็นแรก ในส่วนของรถตู้ ส่วนประเด็นที่สอง ในส่วนของดราม่าเกี่ยวกับรถตู้คือกัน ผมจับประเด็นแค่สองประเด็นนี้ที่เป็นเรื่องหลักๆ ที่เป็นเรื่องหลักๆ เฉพาะคลิปนี้ แล้วก็เฮานำมาวิเคราะห์ มาเว้ากันเนาะ เว้าให้ถืกกัน เว้าให้ฮักกัน บ่แม่นเว้าให้ผิดกัน เห็นแย้งได้ แต่ดูทิศทางด้วย ดูคอมเมนต์ด้วย ดูคนอื่นด้วย คนอื่นเขาไปทางซ้าย บ่แม่นว่าเฮาสิไปทางขวาย่างไปคนเดียว มันเป็นไปบ่ได้ครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะครับ เฮาต้องเบิ่งคนส่วนใหญ่ แล้วก็อยู่ในกฎ ในระเบียบ ในองค์กรนั้นๆ เขาพาเฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดนำเขานะครับ ประเด็นแรก รถตู้ รถตู้ประเด็นแรกบ่แม่นเรื่องดราม่า แต่ว่าเป็นเรื่องที่ FC หลายคนหลายท่านสงสัยอยู่ FC หลายคนหลายท่านสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ รถตู้ใหม่ป้ายแดงที่ซ้อนุชไปรับมามื้อนั้นนี่ เอาไปให้ไผแน่ เว้ากันไปหลายๆ ทิศทาง บางคนก็เว้าไปว่า เอ๊ะ ให้น้องอุ๋งอิ๋งบ่ ให้ทีมงานพ่อลูกคอกบ่ ให้แม่สุภาพบ่ ให้ผู้ใดแน่ เว้าไปนะครับพี่น้อง ซึ่งประเด็นนี้หลายคนเพิ่นก็ได้เว้าไปแล้ว ก่อนที่บอสเพิ่นสิไลฟ์สด แต่มีผมนี่ล่ะ ผมว่าน่าจะเป็นผมมั้งคนเดียวที่ยังไม่ได้พูดประเด็นนี้ เพราะหยังฮู้บ่พี่น้อง ผมบอกเลยเสมอว่า ผมนะครับ จะไม่ค่อยเอาประเด็นที่ยังไม่ได้หลุดออกมาให้เห็นอย่างเด่นชัด ก็คือความหมายความว่ารถตู้นี่เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นทันได้บอกว่าเป็นของผู้ใดอะครับ สิซื้อ บ่แม่นว่าเป็นของผู้ใด จะซื้อมาใช้ในด้านไหน จั่งซี้ คือเพิ่นทันได้บอกน่ะ ยังไม่ได้ออกจากปากบอส หรือว่ายังไม่ได้เห็นใครขับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย ผมก็สิบ่นำมาเว้าแหม คือเว้าไปมันก็เป็นการสร้างประเด็นให้ถกเถียง ให้ถาม ให้เว้ากัน บางคนก็มันสิผิดกันซื่อๆ นะ ผมบ่อยากให้คนมาผิดกันในช่องนะครับ ผมอยากให้มันเป็นสังคมที่ดี พี่น้องเว้าเบิ่งแยงฮักกัน จั่งซี้ ดีกว่านะพี่น้อง มาปุ๊บนะ ชื่นใจจั่งซี้ สิบ่ดีกว่าบ่ บ่แม่นเข้ามาแล้ว มันจะเถียงกันอีกล่ะ พ่อใหญ่นี่เถียงอีกล่ะ แม่ใหญ่นี่เถียงกันอีกจั่งซี้ ผมน่ะบ่ค่อยมัก ผมยังบ่มักคนเถียงกันน่ะนะ ผมย่างหนีเลยเด้ ถ้าเห็นคนเถียงกันนี่ โอ้ มันบ่แม่นแหม คนเฮาจักสิอยู่บนโลกใบนี้ได้จักสิดนปานใด แล้วเป็นหยังคือต้องเอาเรื่องที่แบบมาปวดหัวกัน มาเฮ็ดให้มันปวดหัวนั่นแหม เป็นหยังคือบ่ว่าหันหน้าไปทางนี้ เอ๊ะ ก็มีแต่ความสุข เอ๊ะ ทางนั้นก็มีความสุขนี่หว่า เอ๊ะ ทางนี้ก็มีความสุข ดีกว่าพี่น้อง เชื่อผมโลด สรุปเลย ประเด็นเนี่ย รถตู้ ประเด็นแรกรถตู้นะ รถตู้ซื้อใหม่มาป้ายแดงเนี่ย บอสเพิ่นบอกชัดเจนพี่น้อง ผมสิบ่ตัดคลิปมาให้ เพราะว่าพี่น้องก็ได้ยินคือกันนั่นล่ะ เอาไว้ถ้ารับงานค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด รับงานคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตที่เป็นของทางค่าย พี่น้องให้คิดเบิ่งเด้อว่า หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีค่ายเพลงที่เป็นของตัวเอง ฉะนั้นเพิ่นมีศิลปินที่สามารถรับงานเดี่ยวได้ รับงานโชว์ได้ พี่น้องอย่าสิไปเปรียบเทียบกับแบบว่าเขาเจ้าต้องไปเป็นวงทั้งเบิด เพิ่นสามารถรับงานเดี่ยวได้ รับงานโชว์เดี่ยวได้ อาจสิเป็นไปร้องโชว์ตามห้าง ตามเขาเรียกว่าตามบูธอะไรต่างๆ ได้เช่นกัน นี่คือวัตถุประสงค์ที่เพิ่นออกมาใช้ในงานของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ไปในงานทัวร์คอนเสิร์ตนั่นนี่ ก็อาจสิไปสองคนบ้าง คนเดียวบ้างอะไรต่างๆ คือพี่น้องฮู้บ่ ผมว่ามันอลังการเด้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีหมอลำวงใหญ่ มีรถแห่สองหน่วย มีค่ายเพลงที่เป็นของเจ้าของ แล้วบ่แม่นแบบน้อยๆ อะ คือมันมีครบอะ หมู่เจ้าเข้าใจว่า เหลือแค่สตูดิโอที่เป็นแบบเหมือนโรงถ่ายใหญ่ๆ อะ เหลือแค่แลนด์มาร์คที่เป็นโรงถ่ายภาพยนตร์ที่เป็นใหญ่ๆ เหมือนแบบระดับกันตนาอย่างเงี้ย เหลือแค่แบบนั้นนะครับ เขาเรื่องเกี่ยวกับสร้างงานบันเทิงเกี่ยวกับลูกทุ่งหมอลำนี่ ผมว่าเต็มสตรีมอะ เจ้าสิเอารถแห่บ่ ข้อยมี เจ้าสิเอาหมอลำวงใหญ่บ่ ข้อยมี เจ้าสิไปค่ายเพลงบ่ ข้อยก็มี จั่งซี้แหม บาดนี้เพิ่นก็เลยออกมาซัพพอร์ตในจุดๆ นี้นะครับ แล้วพี่น้องมาเบิ่งประเด็น มาฟังประเด็นที่สอง รถตู้อีก ดราม่าตัวนี้บอสเบรกไว้เลย เบรกเอี๊ยดนะครับ เบรกควันขึ้นเลยแหละ สำหรับผู้ที่ชอบดราม่านะครับ ประเด็นรถตู้น้องอุ๋งอิ๋ง ผมสิบ่เว้าไปหลาย เพราะว่าไทม์ไลน์มันมีอยู่แล้ว ถ้าเว้าไปหลายนี่ชั่วโมงหนึ่งก็บ่เบิด ผมแฮงเว้ายาวอยู่นะครับ คือประเด็นนี้เป็นเรื่องในครอบครัว ครอบครัวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บอสเพิ่นบอกว่าเมื่อวานนี้อีก 9 มื้อเนาะ คันนับมื้อนี้วันที่ 7 ก็เหลืออีก 8 มื้อครับ ให้อดทนเอา เป็นธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติเรื่อยมา ก็คือเดี๋ยวเพิ่นจะปิดฤดูกาลแล้วนะครับ วันที่ 15 นี้นะครับ ไผสิอยู่ ไผสิไป ไผสิจั่งใด ก็ค่อยมาคุยกันในช่วงที่หลังปิดฤดูกาลนะครับ บอสเพิ่นขอไว้จั่งซี้พี่น้อง ก็ให้ฟังเพิ่นนะครับ เพราะเพิ่นเป็นผู้บริหารเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเป็นผู้จ่ายเงินเดือน เพิ่นเป็นผู้จัดการ บ่ว่าจะเป็นบุคลากร วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ก็ถ้าเป็นกำลังใจให้เพิ่นนั่นน่ะนะครับ เพิ่นสิสร้างงานศิลป์ออกมา บางคนพี่น้องผมสิบอกจั่งซี้นะครับ ก่อนหน้านี้บ่ได้ติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง บ่ได้ฮู้จักน้องอุ๋งอิ๋ง พอซุมื้อนี้มีน้องอุ๋งอิ๋งมาแล้ว กระแสแฟนคลับมันก็หลายขึ้น ต่างคนนะครับ มันก็ต่างความคิด พี่น้อง ให้เบิ่งทิศทางเพิ่น เพิ่นเป็นหยังคืออยู่มาได้ฮอดปานนี้ เพิ่นผ่านหยังมาแหน่ ผู้ใดลงแหน่ ผู้ใดมาใหม่แหน่ ผู้ใดสลับตำแหน่งแหน่ จากเพิ่นอยู่เต็นท์นี้ เพิ่นอาจสิไปเต็นท์นี้นะ จากเพิ่นอยู่ตำแหน่งนี้ เพิ่นอาจสิไปอยู่อีกตำแหน่งหนึ่ง นั่นก็คือการบริหารจัดการครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง องค์กรเพชรบ้านแพงเพิ่น พี่น้อง เพิ่นจัดงานศิลป์งานโชว์ออกมา พี่น้องก็รับชมเป็นศิลป์ คือจั่งผมนี่ล่ะ ผมบ่แม่นผู้บริหาร แต่ว่าผมคิดแนวนี้นะครับ คิดให้มันมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้มันสิยาวโพด เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ คลิปอีกคลิปหนึ่ง พลาดบ่ได้ครับ พลาดบ่ได้ แทบสิบอกว่า เส้นสุดท้ายแล้ว เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะฮึ เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะฮึ เฮือกสุดท้ายเด้ เดี๋ยวสิมาเว้ากันต่อในอีกคลิปหนึ่ง สำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ เดี๋ยวผมไปเฮ็ดงานก่อน ขอให้พี่น้องนะครับเฮ็ดงานด้วยความสุขนะครับ เสพสื่อโซเชียลด้วยความสุขนะครับ โชคดีมีชัย ขอบพระคุณหลายๆครับที่มาฟังผมเว้า <laughs> นะครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อ เฮงๆปังๆครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ